สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ดิฉันจะมาสอนวิธีการสร้างเรือรบแล้วก็เอาเรือรบ ไปสู้รบกับ ด่านการแข่งขันต่างๆนะคะ อันดับแรกนี่นะคะก็คลิกไปที่สร้างก่อนเลยค่ะตรงนี้นะคะไอคอนเล็กๆตรงนี้ เสร็จแล้วก็คลิกไปที่สร้างเรือรบ ค่ะ จากด้านซ้ายสุดไปทางด้านขวาสุดนะคะให้เราทำตามกระบวนการนี้นะคะ ด้านซ้ายสุดให้เราเลือกเรือที่เราจะสร้างนะคะ ทางระบบมีมาให้แล้วลำหนึ่งนะคะ2ลำ ลำนี้ดิฉันเลือกก่อนเลยนะคะก็คลิกไปนะคะ ส่วน โมดูลต่างๆนี่เขาก็ออกแบบมาให้เราแล้วนะคะเราไม่ต้องไปกังวลนะคะ ส่วนข้างล่างนี่จะเป็นชื่อของเรือนะคะตอนที่เราออกแบบเรือเนี่ย เราสามารถจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้นะคะแต่อันนี้คือ ทางเกมให้มาอยู่แล้วนะคะเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะคะ ที่เราก็คลิกสร้างเรือข้างล่างนี่เลยนะคะ ในการจะสร้างเรือนี่นะคะเพื่อนๆที่ เขียนภาษาไทยอยู่ในบทสนทนานะคะ ช่วยเปลี่ยนให้เป็น ภาษาอังกฤษนะคะให้สังเกตว่าเราอยู่ใน ฟอนต์ภาษาไทยหรืออังกฤษนะคะให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะเพราะว่าถ้าพิมพ์ไทยแล้วมันจะไม่ติดนะคะดิฉันก็จะขอสร้างไปแล้วไปเลยนะคะ100ลำเลยนะคะก็คลิกตกลงตรงนี้นะคะ ทีนี้ตรงนี้จะเป็นที่ให้เรารอเรือในการสร้างนะคะ ตรงนี้จะเป็นเวลาที่เราใช้ในการสร้าง ถ้าใครใจร้อนอยากได้เรือตอนนี้เลย ก็ต้องจ่ายตังค์นะคะทีนี้ทางการจ่ายตังค์อาจจะยังไม่พอเพราะว่าเกม เพิ่งกำลังมีนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองรอไปก่อนนะคะ ก็เช็คดูเรื่อยๆนะคะว่าถ้าเพื่อนๆอยากซื้อแต้มหรืออะไรก็แต่จริงๆถ้าไม่จำเป็นเรารอได้ก็ไม่ต้องซื้อนะคะก็รอไปนะคะทีนี้ พอเราสร้างตรงนี้เสร็จ ไอเรือลำพวกนี้ไปอยู่ไหนนะคะ พอเราปิดปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ตรง ที่เราจะสร้างกองทัพนะคะเวลาเราคลิกไปที่กองทหารก่อนทหารแล้วก็ไปที่สร้างกองยานรบนะคะ เรือพวกนั้นจะอยู่ตรงใต้ไอคอนใต้ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนที่เรา สร้างกองทัพเรือนะคะ อันดับแรกนะคะเอาตอนนี้นะคะอันดับแรกเราต้องสร้าง เราต้องเลือกผู้บัญชาการก่อนนะคะ ผู้บัญชาการพวกนี้มาจากไหน คือเรา จ้างมานะคะตรงนี้เป็นการจ้างนะคะคลิกไปเลย แล้วผู้บัญชาการก็จะอยู่ข้างบน ในระดับแรกๆเรายังไม่ต้องคิดนะคะว่าจะเอาคนไหน ก่อนหรือว่าคือถ้ายิ่งยากขึ้นเราจะต้องมานั่งคิดแล้วว่าเราจะเอาคนไหนอยู่ในกองทัพไหนนะคะตอนนี้ขอเอาคร่าวๆก่อนนะคะว่า เล่นยังไงอยู่ตรงไหนแล้วปุ่มใช้ยังไงนะคะ เลือกดิฉันขอเลือกคนแรกไปก่อน พอเลือกผู้บัญชาการปุ๊บ อย่าลืมเปลี่ยนชื่อกองยานรบนะคะ ฉันขอเปลี่ยนชื่อเป็น กองที่1ละกัน กองที่1พิมพ์ไปเสร็จ นี่ก็เป็นผู้บัญชาการก็ไม่มีอะไร เสร็จแล้วทีนี้ จะเอาเรือลงไปนะคะ ก็ให้ลากเรือตรงนี้นะคะ ไปไว้ตามที่เราต้องการ แล้วก็จำนวนที่เราต้องการนะคะ ฉันก็เลือกตรงนี้เลย แล้วก็คลิกสมบูรณ์ตรงนี้นะคะ แต่ทีนี้ดิฉันได้สร้างไว้แล้วนะคะ สร้างแล้วเรือนั้นไปอยู่ตรงไหนนะคะ เรือไปอยู่ตรงฐานอวกาศ คลิกที่ฐานอวกาศ มันอยู่ตรงนี้ ทีนี้บางทีบางคนหาไม่เจอ เพราะว่ามันทับกันอยู่นะคะ ถ้ายังไงให้ลองคลิกไปที่เรือครั้งแรกปุ๊บ แล้วก็คลิกตรงช่องว่างตรงไหนก็ได้นะคะ ปุ๊บ จะเห็นว่ามีเรือ2ลำละ ดิฉันสร้างไว้2เรือนะคะ 2กองทัพ ตอนนี้เมื่อกี้เพิ่งสร้างไปอีกกองทัพหนึ่งก็มันอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ทีนี้ เวลาเราจะไปสู้รบเนี่ยนะคะ เราให้เรากดที่สถานีอวกาศ แล้วก็ไปที่ พื้นที่การแข่งขัน คลิกเข้าไป มันจะเหมือนเป็นด่าน 1-30 นะคะ เหมือนเกมปกติทั่วไป แล้วก็คลิกไปก่อนนะคะ เริ่มจาก1นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ผ่าน1แล้วก็ไป 30 ไม่ได้นะคะ ก็คือจาก1ไป คลิกไปที่ด่านที่เราต้องการจะเข้านะคะ แล้วก็เพิ่มกองยานอวกาศตรงนี้ แล้วก็เลือกลำที่แข็งแรงที่สุดที่เราจะเอาไปสู้รบนะคะ ฉันขอเลือกที่มันมี2,000 ลำแล้วกันนะคะ เผื่อจะได้ชนะเร็วๆนะคะ ก็ตกลงไป พอเสร็จแล้วแล้วก็คลิกไปที่ Galaxy Online เนี่ยแหละค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ นี่ก็คือการวิธีการที่จะสร้างเรือ แล้วก็สร้างกองทัพ แล้วก็เอาเรือพวกนี้นะคะ ไปต่อสู้ เดี๋ยววิดีโอหน้าจะสอนวิธีการ เปลี่ยนเรือ อยากจะเปลี่ยนเรือจากลำผู้บัญชาการนี้ไปอีกผู้บัญชาการหนึ่ง จะทำยังไง ไม่อยากเอาเรือตรงนี้แล้ว จะเปลี่ยนเรือต่างๆในกองทัพยังไงนะคะ เดี๋ยววิดีโอหน้าติดตามได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ถ้ามีอะไรที่อยากให้อธิบายเป็นพิเศษที่ดิฉันจะสามารถอธิบายได้ ก็คอมเมนต์มาเลยนะคะ แล้วยังไงก็จะพยายามทยอยทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้ ดูกันนะคะ เพราะว่ารู้ว่าเกมนี้แรกๆอาจจะงงแต่เล่นไปแล้วมันค่ะ ขอรับรองนะคะ วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ